สวัสดีครับ กู number one in the world kim นั่นเอง เพิ่งไปซัดผีขอลูกอมมา โอเค ตอนนี้เราเดินมานะครับ เฮ้ย กูเข้าห้องก่อน เฮียอะไรอ่ะ กูจำได้วิน่ารักจังเลย เห็นในช่องพี่ฮาร์ดมา กูไม่น่ารักอ่ะ ว้า อีได้โคตรโดดเด็ก มันมาแล้วเปิดห้อง ห้องมาเจอกำแพง เขาหนีกันนะ โอ้โห แม่งวิ่งมาอย่างเร็ว มันจะแทงกู มันจะแทงกูอะครับ ผี ผีถือคัตเตอร์ น่ากลัวจิ๊บเป่งเลยอะ อุ้ยน่ากลัว มันไปไหนแล้ววะท่านผู้ชม มันไปยัง อ๋อ มันอยู่นั่น นี่กูกลัวจริงเลย โอ้โห ใจกูสามช่าเลย อันนี้อะไรอะ อันนี้คือ โอ้โห เสียงตุ๊กแก เฮ้ย ครีม โอ้ย เคี้ยมึงมาแล้ว แล้วไข ไขไง อ๋อ กดนี้ ไป ไป ไปเลย ไอ้เหี้ย โอ้ย ของโลก เว้ย นี่อะไรอะ อู้ แฉลงงัดฟันผีได้ เอ้ย อะไรอะ มันไปเดินเข้ามาเอง ฮะ มาเหรอ โอ้โห มันถือคัตเตอร์มาด้วย จะเงื้อไปดู กูเปิดไฟส่องหน้าผี ผีมันยังไม่เห็นอะ กด F เพื่อปิดนะครับ โอ้ย กูรู้ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว อี แม่งอ้วกออกมาเป็นตะปู ตะปูเขาบีไว้ตอกเอาไปตำตีนตัวเองมั้งน่ะ โอ้โห ผีแม่งอาบเลยมาวะน่ะ เฮ้ย ตอนนี้กูมาอยู่ในห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เห็นอะ ผมเห็น มองไม่เห็นว่าโคตรมืดเลยอะ เปิดไฟได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันอยู่งั้น มันอยู่งั้น ว้าย ไอ้เหี้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว บอกเลยว่า อุ้ย มันมาแล้ว เข้าตู้ ตู้ กูกดไม่ได้ อ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย